สวัสดีท่านผู้ชมจ้า กลับมาสู่ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเก่าเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอาหารล่ะพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดนางฟ้า ใส่ผักหวานพี่น้อง ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆล่ะจ้าพี่น้องเนาะตำบักพริก มักเผ็ดก็ใส่หลายมัก บ่เผ็ดก็ใส่จักสองสามหน่วยเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลาผงชูรสปลาแดกคือบ้านเฮานี่ล่ะปลาร้าต้มบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ตามด้วยผักหวานจ้า นี่ล่ะพี่น้องอาหารเช้าก็ได้กินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย ว่าสิสั่งอั่นเห็ดนางฟ้ามาอั่นไว้ถ้าปลูกล่ะจ้าพี่น้องจ๋า แหน่ บ่ถูกกัน หมาบ่ถูกกันพี่น้องหยุดหยุดสิงห์ทองหยุดหยุด หยุดเลยบาดนี้หยุดเลยบาดนี้ เลี้ยงให้ถูกกันก็บ่ถูกกันหมาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเอา มันหวงแหมพี่น้อง แน่แน่ ไปไปออกไปบาดนี้ออกไป ออกไปเลย ถูกแม่ตีบ่บาดนี้ หยุดเลยบาดนี้ โอ้เลี้ยงให้ถูกกันบ่ถูกกันแล้วนี่ อืม มันบ่ถูกกันพี่น้องต้องนาบมันไว้ เห็ดนางฟ้านี่ก็ปลูกง่ายๆล่ะพี่น้องบ่เคยปลูกจักเที่ยดอก แต่ว่าสิลองอั่นสั่งมาปลูกเบิ่งเห็นเบิ่งใน YouTube แหม เขาเจ้าปลูกใส่อั่นท่อปูนซีเมนต์แหมจ้า ก็เลยว่าสิสั่งมาจักสิบก้อน เอามาปลูกไว้ในโอ่งโอ่งที่เราอั่นที่มันชำรุดแหมจ้า ก็เลยสิเอามาปลูกลองเบิ่งมันสิได้ผลคืออั่นเขาเจ้าเฮ็ดบ่ บ่ลองก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะเราก็เฮ็ดไป ตามความรู้ที่เรา มีมาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อขออนุญาต ไปกินแกงเห็ดใส่ผักหวานก่อนบาดนี้ สวัสดีจ้า